สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมเอา พระมาให้ท่านชม อีกตามเคยนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ Phra Pidta Luang Phor Kaew เนื้อชินตะกั่วนม ปีพ.ศ. 2481 Wat Khruewan จังหวัดชลบุรี รุ่นนี้สร้างโดย หลวงพ่อวิเชียร อดีตเจ้าอาวาส Wat Khruewan สมัยท่านเป็น พระลูกวัด สร้างใน สมัยหลวงพ่อบ๊วย เป็นเจ้าอาวาสนะครับ สร้างในสมัยหลวงพ่อบ๊วยเป็นเจ้าอาวาส สร้างตามตำราหลวงพ่อแก้วทุกประการ พุทธคุณดีทางเมตตามหาเสน่ห์ มีโชค ลาภและแคล้วคลาดจาก อันตรายทั้งปวง เป็นพระดีที่ ควรมีไว้ประจำตัว ประจำบ้านนะครับ ปัจจุบัน พระ รุ่นนี้เริ่มหายาก และผู้คนเริ่ม แสวงหามาบูชากันแล้วนะครับเพราะทราบถึง พุทธคุณ ที่ดีนะครับ พระองค์นี้ ผมเช่าบูชามาจาก Wat Khruewan โดยตรงนะครับ ครับ เช่ามาทั้งหมด3 องค์ ได้ให้กัลยาณมิตรไป1 องค์นะครับ ให้ไปฟรีๆเลยนะครับให้กัลยาณมิตรนะครับ ปัจจุบัน ยังอยู่ที่ผม2 องค์นะครับ แล้วก็ที่วัดคงไม่มีแล้วนะครับพระรุ่นนี้นะฮะเพราะว่า มันผ่านมานานแล้วนะครับนะ พระเครื่ององค์นี้นับถึงปัจจุบันก็ อายุประมาณ86 ปีนะครับ คือสร้างเมื่อพ.ศ. 2481 ปัจจุบันคือพ.ศ. 2567 ก็86 ปีแล้วครับนะฮะ
โวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจินตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโณ